เช็คด่วน เงินสมทบประกันสังคม ประจำเดือนตุลาคม 2566 ต้องจ่ายกี่บาท รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เช็คด่วน เงินสมทบประกันสังคมประจำเดือนตุลาคม 2566 สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่กันบ้าง อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 สำหรับผู้ที่ต้องชำระในเดือนตุลาคม 2566 ล่าสุดยืนยันแล้วผู้ที่นำส่งประกันสังคมตลอดทั้งปี จะต้องจ่ายเงินดังนี้ ประกันสังคมมาตรา 33 สำหรับผู้ที่ประกันตนในมาตรา 33 ต้องแบ่งจ่ายเงินสมทบกับนายจ่าย ฝ่ายละ 5% ซึ่งหากใครที่มีรายได้เกิน 15,000 บาทจะต้องชำระ 750 บาทต่อเดือน และหากรวมทั้ง 12 เดือนผู้ที่มีเงินเดือนตามมาตรฐานที่กำหนดคือ 15,000 บาทจะต้องจ่ายเงินสมทบทั้งสิ้น 9,000 บาท ประกันสังคมมาตรา 39 ในส่วนของผู้ที่ประกันตนตามมาตรา 39 จะต้องจ่ายเงินสมทบ 432 บาทต่อเดือน ซึ่งหากรวมที่ต้องจ่ายตลอดทั้งปี ท่านจะต้องชำระยอดรวม 5,184 บาท ประกันสังคมมาตรา 40 สำหรับผู้ที่ประกันตนในมาตรา 40 ได้มีการจัดสรรทางเลือกให้ทั้งหมด 3 ทางได้แก่ จ่าย 70 บาทต่อเดือนเข้ากองทุนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทน ในกรณีการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพและตาย จ่าย 100 บาทต่อเดือนเข้ากองทุนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทน ในกรณีการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพตายและกรณีชราภาพ จ่าย 300 บาทต่อเดือนเข้ากองทุนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพตายชราภาพและกรณีสงเคราะห์บุตร ทั้งนี้หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรืออยากติดตามข่าวสารของผู้ประกันตน มาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 สามารถไปกดติดตาม Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน Social Security Office กันไว้ได้เลย ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ